สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ThePieakzaa นะครับผม ก็ วันนี้นะครับครับผมจะมาสอน เอ่อทำธีมหน้าจอแบบไอคอนหลายตัวนะครับผมในรูปแบบใหม่เนาะ อันนี้จะเป็นแบบว่า เอ่อ ก็คือเอารูปลงไปเลยห้าสิบรูป แล้วก็เดี๋ยวระบบมันจะสุ่ม จัดวางของมันเองนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย อ่าง่ายไหมครับง่ายกว่าเดิมคือโอ้ยไม่ต้องมาทำตรงนั้นตรงนี้อันนี้คือไอคอนทุกตัวเปลี่ยนหมดนะครับเปลี่ยนหมดแน่นอน อ่าแต่ห้าอ่าแต่มีรูปประมาณห้าสิบรูปง่ายๆนะครับอ่าตอนแรกว่าจะทำเยอะกว่านี้เจ็ดสิบก็จะหากันยากเนาะ เอาสัก นี่แหละห้าสิบรูปกำลังดีนะครับผม แล้วก็ แอปที่เราต้องมีนะครับผม อย่างแรกเหมือนเดิมเลยครับผม อ่าตัวนี้นะครับผม ZArchiver นะครับตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าไงจะเป็น ZArchiver หรือ ZA อะไรแล้วแต่ผมผมผมเรียก ZArchiver นะครับผม ตัวนี้หาโหลดได้จากใน Google Play นะครับผม เดี๋ยวผมวางลิงก์ให้อีกทีแล้วกันนะครับวางลิงก์ใน Google เอ่อวางลิงก์ Google Play ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมสาม สามแอปนี้เลยนะครับผม แล้วก็อันที่สองนะครับผม Zip Signer นะครับตรงนี้ นะครับผมพระเอกของเราแล้วก็ ไอตัวใหม่เลยนะครับผม APK Editor นะครับผมตัวนี้ตัวโปรนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ให้นะครับข้างล่าง แล้วก็ ไฟล์ ต้นแบบนะครับผมก็จะวางใต้ลิงก์เหมือนเดิมครับผมอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อ่าอันนี้ผมยังไม่ได้แตกไฟล์ ตัว อันนี้ไว้นะครับเดี๋ยวขอไปแตกไฟล์ก่อนนะครับผม สักครู่สักครู่ นะครับอันอันนี้ผมแยกออกมานะครับผมก็ จะมีผมจะอัปโหลดสองไฟล์นี้นะครับไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ไฟล์ต้นแบบนะครับผมนี้ แตกไฟล์มันเลยนะครับผม แตกไฟล์มานะครับ ก็ตัวนี้ก็คืออ่าเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อก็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 อ่ะง่ายๆครับผม แต่ตอนนี้คือผมผมเอาเป็นต้นแบบมาให้เนาะทำสำเร็จมาเรียบร้อยนะครับผม มีตรงไหนบ้างอะไรบ้างถามว่าวิธีเปลี่ยนชื่อ ก็ดูจากอันเก่าๆได้นะครับผม อ่า สมมุติท่านมีรูปท่านก็ นะครับ เปลี่ยนชื่อก๊อปไปวางก๊อปไปวางนะครับเอาให้ครบนะครับ หลักๆอ่ามันจะมีตัวแอปสติกเกอร์ตัวนี้ก็คือเป็น ตัวนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตัว ให้ทำเป็นรูปเดียวกันนะครับผม นี่นะครับผม เอาเป็นรูปเดียวกันนะครับ มันจะง่าย อ่า อ่ะลืมบอกไปว่า ไอตัวเนี้ยนะครับ Mix App Drawer นะครับผม ตัวนี้ก็คือ อ่า สำหรับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นปุ่ม Home อะครับ เป็นปุ่มเมนู อ่า ถ้าไม่ใช่ Launcher ของตัว Nova นะครับ ก็ตัวนี้ก็เวลาลงปุ๊บมันก็จะไปเปลี่ยนเป็นของ มันจะเปลี่ยน ไอคอน เข้าแอปของตัวนั้นๆนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ลองดู ที่ไม่ต้องแก้ไขเลยนะครับผม มีอยู่สองตัวนะครับ ไม่ต้องแก้ไขเลยนะครับผม นี่นะครับ Icon Mark นะครับผมกับ Apple Icon นะครับ สองตัวนี้นะครับผม ไม่ต้องแก้ไขนะครับ ไม่ต้องแก้ไขนะครับ ก็คือก๊อปไปวางเลย นะครับ พอเราก็แก้ไขใส่รูปใส่อะไรก็เปลี่ยนชื่อแค่ตรงนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับผมเข้าไปที่ ZArchiver นะครับผม แล้วก็ไป browse ไปหา อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไฟล์ ไปหาไฟล์ที่เรานะครับผม อ่าเป็นไปหาไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ ก็คือไฟล์ต้นแบบ เมื่อกี้ผมโหลดไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็โฟลเดอร์สองสองสองนะครับผม แล้วก็ เข้าไปเลยนะครับผม Open as Archiver นะครับผม ไปที่ Less นะครับผม ไปที่ X X H P D I V สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วกดบวกมาเลยครับ ผมข้ามขั้นตอน การเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับผม ก็ผมว่ามันง่ายๆนะครับ ผมคิดว่าหลายๆท่านคงจะเคยผ่านผ่านหูผ่านผ่านตากันมาแล้วนะครับผม แล้วก็ไปที่ เราเก็บไฟล์ต้นแบบไอคอนหลายตัวไว้นะครับผม นี่เลยครับ แล้วก็ติ๊กมาเลย ปุ๊บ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 อันนี้จะเยอะหน่อยนะครับ มันต้อง ห้าสิบไฟล์ ก็เอามาให้หมดแล้วครับนะ อ่า นะครับ แล้วกด add ครับ ติ๊กหมดละ ห้าสิบเจ็ด ไฟล์นะครับผม กด add ไปเลย ปึ๊บ อ่า เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม กับไอคอนหลายตัวนะครับผม แล้วต่อไปเราจะทำยังไง อ่า ก่อนเราจะทำการ sign APK นะครับ มาเปลี่ยนชื่อกับมันก่อนนะครับผม โดยที่เข้า APK Editor นะครับผม แล้วก็เลือกที่ Select File นะครับผม เปลี่ยนชื่อตรงไหนก็คือ นะครับ เลือกที่ Full Edit นะครับ ก็เลือกไอคอนหลายตัวก่อนนะครับ ก็คือตัวที่เราดาวน์โหลดมานะครับผม อ่า นะครับ พอดีผมเอาไว้มันจะหา ไอตัวนี้อาจจะหายากหน่อยนะครับผม เอาไว้ตรงไหนก็ลองจำจำกันเอาเองนะครับผม กดปุ๊บเลือกที่ Full Edit นะครับ อันบนนะครับผม เราจะเห็นไหมครับที่มันเขียนว่า App Name นะครับ Theme Title Icon Title Develop Name เปลี่ยนหมดเลยครับ ผมเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นอะไรดี เปลี่ยนเป็นหนึ่ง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 แล้วกันนะครับ อ่ากรอบไปก่อนหนึ่งหนึ่งสี่ตัวนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้หมดนะครับ มีข้างล่างอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนให้หมด แล้วแต่นะครับ อันนี้คือไอ้ที่ผมตั้งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ย คือท่านจะตั้งอะไรก็เรื่องของแล้วแต่ท่านนะครับ อาจจะเป็นว่าที่ท่านทำทีมมาจะเป็นแบบลายดอก ก็ได้ แล้วแต่ลายดอกบายเปียกลายดอกบายอะไรก็อันนี้คือแล้วแต่ท่านนะครับ จะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผม แต่นี่คือผมทำให้ดูนะครับผมแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ กดเซฟนะครับ รอมันนะครับผม พักหนึ่งครับ ให้มันครบสี่สเต็ปที่มันทำไว้นะครับผม อ๋อ คลิปสอนอันนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะครับว่าเอ้ยเหมือนจะลัดขั้นตอนเหมือนจะแบบเอ้ยช่วงนี้ ผม สมองค่อนข้างจะมึนๆนิดนึงนะครับผม มันก็เลยเอ่อ เบลอๆหน่อยนะครับผม ก็เลยอาจจะข้ามขั้นตอนอะไรก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่าโอเคอ๋อตัวนี้ ใส่ APK ให้เรียบร้อยนะครับ โอ้สบายเลย เนาะก็สามารถ install ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะไป install จากตัว APK อ่าที่เราทำไว้ก็ได้นะครับเนี่ยครับมันจะบอกว่า APK save as นะครับผม store ก็คือเหมือนว่าอ่า หน่วยความจำนะครับ ในเครื่องนะครับผมหน่วยความจำในเครื่องนะต้องเน้นไว้ก่อนนะหน่วยความจำในเครื่อง โฟลเดอร์เอ่อแฟ้มที่เขียนว่า APK Editor นะครับผมแล้วก็มันจะมีชื่อไฟล์อยู่ install ตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับคุณเห็นไหมครับ จะเปลี่ยนชื่อนะครับ สังเกตดีๆ เห็นนะครับ ชื่อเปลี่ยนละเห็นนะครับอ่า แล้วก็ลองติดตั้งไปดูปุ๊บนะครับ ตอนนี้ผมใช้ เครื่องของ ASUS นะครับผมก็ ไม่ได้เอาวิธีเปลี่ยนมันจะมันมันจะไม่เหมือนกับอ ของ ของไอ้ nova นะครับ ก็ลองวิธีเปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนกันดูนะครับ ปุ๊บนี่เลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งลองดูปุ๊บกดเข้าไปเลยครับ อ่า เราจะข้างข้างนอกนี่มันจะไม่ค่อยมันของ ASUS มันไม่เปลี่ยนนะครับ ต้องไปดูข้างใน นะครับเห็นไหมครับ มันจะสุ่ม มันจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยครับ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ มันก็มีซ้ำบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ถ้าแอปเราไม่ถึง ห้าสิบนะครับผม ถ้าแอปเกินห้าสิบก็มันก็จะซ้ำนิดนึง แต่ซ้ำไม่เยอะนะครับผม ก็ วันนี้ขอจบคลิปสอน อ่าการ ทำไอคอนหลายตัว แบบแบบสุ่มนะครับผม คือแบบว่าอ่าไม่ต้องมานั่ง ไล่เหมือนเมื่อก่อนละ ตัวนี้ง่ายนะครับผม แค่เปลี่ยนชื่อจับยัดเข้าไปจบเลยนะครับ เออ เมื่อกี้ก็ลืม ตรงนี้นะครับ ที่ว่ามันอ่าไฟล์ APK เอามาจากหาได้จากตรงไหนนะครับ นี่เลย ศูนย์นะครับผม แล้วก็ไปที่แฟ้มที่เขียนว่า APK Editor นะครับผม มันก็จะมี ตัว ไฟล์ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ก็เอาไฟล์ตัวเนี้ย เปลี่ยนชื่อนะครับผม เปลี่ยนชื่อแล้วก็อัปโหลด แล้วก็สามารถไปแจกจ่ายเอาไปให้เพื่อนหรือมาแจกในกลุ่ม อันนี้ก็คือแล้วแต่จิตศรัทธาของ ท่านสมาชิกนะครับผมก็วันนี้ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันมา ตลอดจนหนึ่งปีเนาะหนึ่งขวบละ กลุ่มนะครับผมขอขอบคุณมากครับผม